มีอะไรเหรอเอวี่
เราเลิกกันเถอะพี่ลีโอ หนูมีแฟนใหม่แล้ว
มันเป็นใครกันวะ คนใหม่ของเธอมันดีกว่าพี่ตรงไหน
เขาดีกว่าทุกอย่างเขาชื่อพี่เกียว เขาดูแลหนูดีมากเลย
เดี๋ยวเธอพาพี่ไปหามันหน่อยสิ ต้องเคลียร์กันแล้ว
ไม่ต้องมาหาหรอกเว้ย ฉันอยู่นี่แล้ว
มึงเองเหรอวะ ที่จะแย่งแฟนกู มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ ถือว่าหนูขอ
เออไม่เกี่ยวเงียบไปซะ นี่มันเรื่องของลูกผู้ชาย อย่าเคลียร์กัน
เฮ้ย มึงกล้ายิงแฟนกูเหรอวะ มาเจอกับกูหน่อยไหม
มึงจะเอาเหรอวะ กูมากันเยอะขนาดนี้ ไอ้คิดว่าจะรอดไปได้
ถึงว่ากูจะไม่รอด กูก็พามึงลงนรกไปด้วยกันได้ มึงจะแลกไหมล่ะ
ก็เอาดิวะ โถเอ้ย แค่นี้แหละวะ เฮ้ย พวกมึงมารุมเยี่ยวใส่มันดิ เฮ้ย พวกเรากลับเว้ย เสียเวลาจริงๆ